นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายโย อาทิตโต ติ ณ บัดนี้ จะได้ อารัธนา พระธรรมเพื่อ แสดงฉลองศรัทธาประดับสติปัญญาบารมีของญาติโยมสาธุชน และพระเถรานุเถระทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษานำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็น วันขึ้นแปดค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันที่เจ็ด มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง จากวัดโชตนารามนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่ง ก็ได้ มีโอกาสในการปรารภธรรม เพื่อฝากเป็น ข้อคิดในการดำเนินชีวิตให้ญาติโยมทั้งหลาย ตามนิเขปบทที่ได้อัญเชิญมา ข้างต้นว่า กายโยอาทิตโต กายเป็นของร้อน แล้วก็สัมผัส รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็น ที่นอนไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆที่นอกจากกายของเราที่ สามารถที่กระทบกับร่างกายของเราได้อันนั้นก็เป็นของร้อน เรียกว่า โพธพาอาทิตตา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าอันนั้นก็เป็นของร้อน แล้วก็กายวิญญาณังอาทิตตัง วิญญาณ คือการรับรู้ การสัมผัสข้างนอกกับข้างในเนี่ย ข้างนอกกับกายเนี่ยวิญญาณรู้รู้เฉยๆเนี่ยรู้ว่าสัมผัสเนี่ย ก็เป็นของร้อน วิญญาณที่รู้อย่างนั้น ยังไม่ได้รู้ว่าอะไรชอบไม่ชอบ แต่ผัสสะเนี่ย พอวิญญาณเนี่ยรู้แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดผัสสะ ผัสสะเนี่ยคือคือ ทำให้เกิดการสัมผัสให้เกิดเวทนาเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง อันนั้นเริ่มเริ่มแยกแหละ อันอันแรกเรารู้อย่างเดียวว่ามันกระทบกับอะไร แต่ไม่ทำให้เกิดเวทนา ทีนี้ถ้าเกิดผัสสะเนี่ยผัสสะก็คือเกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นของร้อน พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนั้น ถามว่าร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะ ราคะ <coughs> ทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ กาย <coughs> สิ่งที่มากระทบกับกาย วิญญาณที่รู้การกระทบ และ เวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ที่เกิดจากวิญญาณที่รู้เนี่ย พระพุทธองค์ตรัสว่าร้อนมันเพราะว่าทำให้เกิดราคะทำให้เกิดโทสะ ทำให้เกิดโมหะ นอกจาก กิเลสแล้วทำให้เกิดชาติ ชรามรณเนนะ ชราและก็ความตาย โศกะความโศกเศร้าปริเทวะ ความคร่ำครวญ ความคร่ำครวญ แล้วก็ ความคับแค้นใจ โทมนัสน้อยอกน้อยใจ ญาติโยมท่านทั้งหลาย กายเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดก็เป็นหนึ่ง ในความร้อน ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้ ว่าปกติแล้วกายเนี่ยจะรู้ว่าเป็นร้อนเป็นกายที่มีสภาพร้อนได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นไข้ เราป่วย หมอก็ต้องไป สัมผัส จับเนื้อจับตัวดูว่า สภาพของร่างกายเป็นอย่างไร ได้ได้คำตอบว่าร้อน ร้อนมากร้อนน้อย หมอก็จะบอกหรือเรา ลองจับมือจับแขนตัวเองดูก็จะรู้ว่าร้อน เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย ปกติเรารู้อย่างนั้นอย่างเดียว เรารู้ว่ามันร้อนต่อเมื่อเราป่วย แต่เมื่อเรามาฟังธรรมพระพุทธองค์ตรัสว่ากายโยอาทิตโต กายเป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร เพราะกายเนี่ยมันทำให้เกิดราคะ ญาติโยมนึกออกไหมกายมันทำให้เกิดราคะ พุทธองค์ตรัสไว้ ว่าคนทุกวันนี้มันยึดติดในกาย ร่างกายดีร่างกายสวยงาม ส่องกระจกดูหน้าดูตาดูมือดูแขนดูทรงดู ดู อะไรทุกอย่าง เรื่องของกายนี่สัตว์โลกยึดติด แต่ยังไม่สวยยังไม่งามก็ต้องไป ศัลยกรรม ไปดัดไปแปลงไปทำนู่นทำนี่อะไรเยอะแยะเพราะอะไร เพราะมันเกิดราคะไง มันทำให้เกิดราคะแต่ ในตัวเราก่อนแหละ และยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดราคะให้คนอื่นด้วย อ้าวแล้วเวลาทำตัวให้มันงดงามสดสวย คนอื่นก็เป็นรา ทำให้เกิด ราคะให้แก่คนอื่นด้วยเพราะอะไรเพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า สัมผัสที่อาศัย สิ่งนอกเนี่ย สมมติว่า คนสองคนมาสัมผัสกันถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ มันทำให้เกิดราคะอยู่แล้ว มันทำให้เกิดราคะอ้าวสมมติผู้ชายผู้ชาย สัมผัสกันล่ะมันทำให้เกิดโทสะอยู่แล้ว ใครจะไปชอบผู้ชาย ใช่ไหมไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ชัดเจนแล้ว แต่เอาละไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องของ เรื่องของความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะ แต่เมื่อเราพูดเรื่องของสัมผัสเนี่ยอย่าง หมอนที่นอน เสื้อผ้าที่เรา สวมใส่ เราสวมใส่ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ ก็เป็นของร้อนเวลากระทบแล้วมันทำให้เกิดอะไรติดใจถ้าไม่ชอบ ก็ทำให้เกิดรักโทสะ ใช่ไหม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นลมที่มันพัดมามันเย็นสบาย มันกระทบกับกาย ลมก็เป็นของร้อน ข้างนอก ทีนี้ วิญญาณที่รู้ว่า รู้ว่า มันมีการกระทบกันขึ้นนะ วิญญาณที่รู้อย่างนั้นวิญญาณนั้นก็เป็นของร้อน ทีนี้วิญญาณพอรู้แล้วมันส่งต่อส่งต่อให้ให้ ให้ผัสสะผัสโส ผัสสะนี่คือแยกและแยกให้เป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาใช่ไหม มันรับช่วงต่อจากวิญญาณเนี่ย สัมผัสที่ มันสืบเนื่องจากวิญญาณในวิญญาณส่งมาก็แยกจำแนกเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนา ส่งต่อมาก็ทำให้เกิด เสวยสุขจากการที่ได้สัมผัส เสวยทุกข์หากว่ามันเป็นที่พอใจทุกข์นี่ก็เป็นโทสะอยู่แล้วสุขก็เป็นราคะอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็เป็นโมหะใช่ไหม ทีนี้เราดูนะสภาพความเป็นจริงในชีวิตของเราทุกวันนะ จริงหรือไม่มีใครบ้างที่แบบสัมผัสแล้วนะเฉยๆไอ้เฉยๆนั่นก็เป็นกิเลสเหมือนกันร้อนเหมือนกันเพราะว่า ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขมันเป็นเวทนา ไม่ได้ติดใจ หรือไม่ได้ขัดเคืองใจในเวลาที่เรานอนนั่นคือ มันอยู่ในช่วงของกิเลสเหมือนกันความร้อนคืออทุกขมสุขเวทนาเวทนาที่ไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์เป็นกลางๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นของร้อน เป็นลักษณะของโมหะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรามันยังมีกิเลสอยู่ไงทุกคนมนุษย์ สัตว์โลกเนี่ย ก็ยังมีกิเลสอยู่เพราะฉะนั้นมันถึง มีความร้อน ร้อนจนได้ เอาละละเอียดมากในความเป็นจริงเนี่ย แต่เราเคยรู้ไหมไม่รู้ รู้แต่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะเป็นของร้อน ไม่เคยคิดว่าเอ้ากายอยู่ธรรมดามันเป็นของร้อน ทีนี้พอเรารู้จริงๆเนี่ยมันทำให้เกิดการไม่ยึดมั่นถือมั่นละ ประโยชน์ เพราะว่า ไอ้ที่มีปัญหาทุกวันประการหนึ่งก็คือเรื่องของร่างกายเนี่ย สมมติว่ารับประทานข้าวไปเนี่ย แข็งหรือทานข้าวไปเนี่ยเจอก้อนกรวดหรือก้อนอะไรที่มันแข็ง อันนี้คือการกระทบกับกายเหมือนกัน ถามว่าพอใจไหม แกงที่รับประทานไปนะเจออะไร กระดูกที่มันแข็ง พอเราเคี้ยวเข้าไปนะปรากฏว่าไปเจอกระดูกที่มันแข็งทำให้เจ็บฟันทำให้ ปวด มันกระทบกับลิ้นอะไรต่างๆนะการสัมผัสเนี่ย มันไม่ใช่รสนะแต่มันคงทำให้เจ็บทำให้ การสัมผัสในร่างกาย อันนี้ก็พอใจไหม ถ้าพอใจโอเค เป็นราคะแน่นอน แต่มันไม่มีละใครที่รับประทานข้าวไปแล้วนะเจอก้อนกรวดบ้างอะไรบ้างมันสบายใจนะยากส่วนใหญ่ก็โทสะกันทั้งนั้นนะ เคืองใจทั้งนั้นไม่พอใจนะ น้อยใจนะใครเอาอะไรมาใส่วะ ชีวิตเป็นอย่างนั้น อันนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นโทสะไง ร้อน เพราะไฟคือโทสะ โทสักขิ อันนี้เป็นไสยธรรม ทีนี้ ธรรมะเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวนะ ไม่ได้อยู่ไกล เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ ที่เจริญ สมถะวิปัสสนานะ เจริญวิปัสสนาเนี่ย ไม่ได้ไปหาธรรมะที่ไหนเลย ธรรมะอยู่ในนี่เลย อัตภาพร่างกายของเรา พระองค์ตรัสเนี่ย ไม่นอกเหนือจาก ขันธ์ห้าเนี่ย ธรรมะทั้งหมด สมมติว่าพูดถึงเรื่องของขันติกับโสรจะใครเป็นผู้มีขันติอดทนโสรจะสงบเสงี่ยมนะ ก็คือขันธ์ห้านี่ไง จะให้ต้นไม้เนี่ยไปโสรจะเนี่ยมันไม่มีหรอก ไปให้ดินโสรจะเนี่ยไม่มีหรอกส่วนใหญ่ก็เป็นขันธ์ห้านี่เนี่ย ขันธ์ห้า ที่เป็นสมมติว่าใครเป็นใครต่อใครเนี่ย เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดอยู่ใน ขันธ์ห้านี้ทั้งนั้นเลย หาธรรมะหาธรรมให้หาที่กายหาในกายเนี่ย ไม่ได้ไปหาที่ไหนไกลเลย ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็เวลาจะมีการประพฤติปฏิบัติเนี่ยเรา มักจะมองว่าโอ้ต้องไปปฏิบัติที่นั่น ปฏิบัติที่นี่ไอ้เรื่องนั้นมันก็ถูกไม่มีปัญหาแต่ต้องให้เข้าใจถูกต้องว่า ธรรมะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ที่เราไปหาที่สงบเนี่ยเพื่อจะหาธรรมะในนี้ มันไม่ใช่ว่าที่นี่มันปฏิบัติไม่ได้ต้องไปที่นู่นก็มันมันยึดติดในเรื่องของสถานที่ แต่ถ้าบางทีเนี่ย สถานที่ก็เป็นเสนาสนะสปายะนะที่ที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด ใจที่มันสงบสามารถหาธรรมะได้เนี่ยก็เป็นประโยชน์แต่ต้องให้เข้าใจถูกต้อง ว่าธรรมะเนี่ย มันอยู่ในกาย ธรรมะไม่ได้อยู่ในป่าธรรมะไม่ได้อยู่ในดง ใช่ไหม ทีนี้พอเรารู้ว่าเออสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันพุทธองค์ตรัสไว้เป็นของร้อนเราไม่ยึดติดแล้ว ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะเป็นอย่างไร เราก็รักษาดูแลไปไปอย่างดีแต่ว่าบรรเทาในเรื่องของการยึดติด ไม่ใช่ว่าร่างกายไม่สวยไม่งดไม่งามต้องไปทำศัลยกรรมต้องไปนู่นนี่นั่นเสริมเติมเพิ่มเติม ตกแต่งอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันทำให้เกิด ความวุ่นวายเข้าไปอีก อันนั้นเขาเรียกว่าความทุกข์มันเพิ่มมา เพราะการที่เราจะต้องไปเสียเวลา ทำนู่นนี่นั่นนะมัน มันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง แต่เราก็พออย่างละพายเป็นไปได้เห็นพระไหม ผมก็ตัดหมดเล็บก็ตัดเกลี้ยง คือปลดปล่อยหมดละ ปล่อยปล่อยวางหมดแล้ว ตัดเล็บตัด หนวดตัดเครา โกนผมอะไรต่างๆนี่ก็คือไม่ได้ยึดติดละ ไม่ได้ยึดติดเนี่ยหมายความว่าพุทธองค์ตรัสไว้ กายเป็นของร้อน จะไม่ยึดติดอะไรหรอก พระองค์ทำให้ดูเพราะนั้นพระเนี่ยไม่มีผมไม่มีอะไรแล้ว ไม่ได้ยึดติดอะไร มันเป็นวิธีปฏิบัติอย่างหนึ่งที่พระพุทธองค์ พุทธองค์ทำให้ ให้ หลายคนก็ไม่นึกว่าเอาที่พระพุทธองค์ให้ทำอย่างนั้นเพราะอะไร แต่เขาจริงๆนี่ที่ทำอย่างนั้นเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่อง ที่เรากำลังฟังอยู่นะคือเรื่องกายเป็นความร้อน บอกกายเนี่ยมันทำให้คนยึดติดทำให้คนหลง เงยหัวไม่ขึ้น เพราะ ไม่รู้ไงมันนึกว่าสุดยอด ต้องรักษาต้องดูแลต้องทาแป้งต้องหา อะไรต่างๆมาบำรุงร่างกายให้มัน ประเสริฐเลิศหรู ใช่ไหม ไอ้นั่นนะมันคือราคะ ติดอยู่ในกาย ใจอยู่ในกายเรื่องนี้เป็นสัจธรรมได้พูดอย่างนี้เพื่อ เป็นการ จำแนกแจกแจงให้ญาติโยมได้ศึกษาเรียนรู้ได้ฟัง ฟังแล้วก็พยายามละความ ยึดติด เวลาละความยึดติดได้ก็สบายแล้ว สบาย คือปัญญาที่มันเกิดขึ้นนะสบายใช่ไหม และการการที่มีปัญญาอย่างนี้เนี่ยคือสบายอย่างหนึ่งก็คือสบายตนเองนี่สบายแล้วมีปัญญาแล้วมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน สมมติว่าญาติโยมมีครอบมีครัวเนี่ยทางต่างคนต่างก็มีปัญญาเท่ากัน สบายแล้วทั้งคู่ก็สบายแล้ว ใช่ไหม มีความสุขแล้วทั้งคู่ คือหมายความว่าปัญญามันเสมอกัน ไม่ยึดติดเหมือนกัน ปัญญาเท่ากันอยู่อย่างเย็นอยู่เย็นเป็นสุข คนในสังคมก็เหมือนกัน ถ้าเข้าใจในสัจธรรมนะสบาย ไม่อิจฉาใครแล้ว เพราะว่าเราไม่ยึดติดในร่างกายแล้วไง ไอ้การไม่ยึดติดไม่ได้หมายความว่าญาติโยมบรรลุธรรมกันแล้วแต่ว่าปัญญาในระดับความเข้าใจเนี่ย ตามความเป็นจริงเนี่ย มันทั้งหมดนะตั้งแต่ตาหูจมูกลิ้นกายที่พูดวันนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่าง โอกาสต่อไปวันข้างหน้าก็จะพูดถึงเรื่องของ ใจ แต่วันนี้พูดถึงเรื่องกายก่อน จะเป็นของร้อน เพราะฉะนั้นสัจธรรมเนี่ย มันเป็นความจริงอยู่ใกล้ตัวเราแต่เรา มองไม่เห็นมักจะมองไปไกลๆหานู่นหานี่ มันทำให้เกิดความวุ่นวายและเรื่องอะไรต่างๆเข้ามามากมายมันทำให้ไม่ให้เกิดความสุขเลย ซึ่งเหล่านี้สำคัญนะจะบอกญาติโยมท่านทั้งหลายพระพุทธองค์ตรัสในอาทิตตปริยายสูตรในไพเราะงดงาม น่าศึกษาเรียนรู้เพิ่มประเทืองปัญญาของเรา การที่เราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเรียกว่า เป็นชาวพุทธที่แท้จริง แล้วก็การเข้าใจในเรื่องของกายเป็นของร้อนเนี่ย สภาวะทั่วไปเราก็รู้ว่า เราก็เป็นของร้อนคนอื่นก็ของร้อนหมดเลย เลยถามว่าเราจะ มีจิตใจที่จะไปฆ่าคนอื่นอะไรไหม มันมีมันมีจิตใจแบบนั้นที่ไหน เกลียดคนอื่นไหม พอเรารู้ว่าเพียงรู้ว่ากายเป็นของร้อนนะ เรื่องอะไรจะไปเกลียดคนอื่นนะ ไอ้คนอื่นมันก็ร้อนไง กายเขาก็ร้อนอยู่แล้วคนที่อยู่ในไฟเหมือนกันจะไปเกลียดกันทำไมเนี่ย ใช่ไหมมันหมายหมายความว่ากองเพลิงที่มันอยู่แต่ละแต่ละคนก็มีกองเพลิงข้างนี้ก็มีกองเพลิง แล้วจะไปอิจฉาอะไรไปเดือดร้อนอะไรคนที่อยู่ในกองเพลิงเหมือนกันนะ แล้วจะไปฆ่าคนในกองเพลิงได้ยังไงไปลักขโมยของเขาทำไมนะ พูดโกหกอะไรอีกแล้วประพฤติผิดในกามอะไรอีกแล้วมันอยู่ในกองเพลิงนะ พูดโกหกทำไมล่ะจะดื่มน้ำเมาทำไมอีกนะ มันมีปัญญาแล้วถามว่าคิดใจคิดที่จะทำอย่างนั้นมีไหม มันไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นศีลห้ามันเกิดโดยอัตโนมัติเลยทีเดียว ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เอาละ พูดมาก็ญาติโยมพอจะฟัง ประเทืองปัญญาได้บ้าง ไม่มากก็น้อย จึงขอสรุปว่า เอาเข้าจริงๆกายของมนุษย์ กายของเทพกายของทิพย์ หรือสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นที่มีรูปร่างกายอัตภาพร่างกายขันธ์ห้าเนี่ย พระองค์ตรัสว่าเป็นของร้อน สิ่งภายนอกที่เป็นภาษะที่รอจะกระทบ กับกายเนี่ยสามารถที่กระทบกับกายได้อันนั้นก็เป็นของร้อนวิญญาณที่เกิดจากการกระทบเนี่ย รู้ว่ามันมีการกระทบเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นของร้อน และการกระทบเกิดขึ้นแล้วมันส่ง สืบเนื่องมาทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ย ก็เป็นความร้อนพระพุทธองค์ตรัสว่าร้อนเพราะราคะโทสะโมหะ ด้วยอำนาจแห่ง แห่งปัจจัยที่เกิดขึ้นเพราะปราศจากปัญญา ก็คือ โดยรวมกายเป็นของร้อนสมดังนิเขปบทเบื้องต้นที่ได้เชิญมาว่า กายโยอาทิตโตกายเป็นของร้อน มีคำอธิบายพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรดดลบันดาลให้ญาติโยมท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเข้าใจ ในลักษณะกายตามความเป็นจริงว่าเป็นของร้อน โดยประการทั้งปวง และให้ญาติโยมมีปัญญาเจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติเจริญด้วยสมบัติสามประการสมบัติมนุษย์สมบัติเทวดาและสมบัติพระนิพพานญาติโยมปรารถนาพรใดสมบัติใด ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกประการ